ยบาลีไวยากรณ์ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง อันนี้สระตัวไหนเรียกว่าทีฆะ รัสสะคลุและละหุ สระตัวไหนจะเป็นสังยุตตสระไว้อะไร อันนี้ก็เห็นหลายๆท่านก็ตอบกันมาดี สระที่มีเสียงยาวก็มีอยู่เท่าไหร่ห้าตัวคือ R E U A O อันนี้มีเสียงยาวเรียกว่าทีฆะ ส่วนเสียงสั้นคือที่เป็นลักษณะก็มีอยู่สามตัวคือ R E U แต่ว่าในเนี้ยไอ้ที่เป็นทีฆะและลักษณะมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือ A O เนี่ยถ้ามีตัวสะกดคือมีพยัญชนะสังโยคอยู่เบื้องหลังเราก็จะเป็นลักษณะ แต่พวกไวยากรณ์เนี่ยเราจำไว้ เราจำไว้ อ่า เพราะว่าถึงเวลาจริงเดี๋ยวนั้นอาจจะว้าวุ่นเพราะว่า เขาสอบกันก่อน แล้วเขาก็ เขาก็ยกยกหนึ่งสองสี่ห้าเนี่ยเขาสอบเสร็จแล้วเขาหยุดก่อนของเราวันนั้นอ่ะจะจะเหงาอยู่อยู่เพราะว่าเราต้องสอบอีกวันหนึ่งอืมฉะนั้นคืออาจจะหดหู่อาจจะมีกำลังใจในการไปดูหนังสือเพราะว่าไอ้สองวันแรกอ่ะพาทำให้หดหู่ไปแล้ว ไวยากรณ์นี่คือไม่มีกำลังใจจะไปติวอะไร ฉะนั้นคือจำให้ได้ทั้งนั้นก็คือบางทีถึงเวลาจริง ใช้เวลาสองวัน สอบมานี่ล้าแล้วไวยากรณ์นี่แทบจะไม่ดูก็คืนนี้ตั้งใจดูทั้งคืนกลับมาถึงอ่างีบเดียวนะเอาเช้าแล้ว งีบเดียวเช้านะดูไม่ทันฉะนั้นคือต้องจำไว้ ตั้งแต่ตอนนี้เลย ต่อมา แล้วก็ สระตัวไหนจะเป็นคลุ คลุคือทีฆะล้วนอันดับแรกก่อน อ่า ทีฆะล้วนเนี่ยเป็นคลุแน่นอนอยู่แล้วแต่ลักษณะเป็นคลุได้ไหม เป็นได้ถ้ามันมีตัวสะกดหรือพยัญชนะสังโยคและนี่อยู่เบื้องหลังก็เป็น คลุได้ แล้วตัวไหนเป็นละหุอ่าก็คือสระเสียงสั้นสามตัวนะ R I U แหละเป็น เป็นอะไรเป็นละหุคือมันต้องไม่มีพยัญชนะสังโยคและนี่อยู่เบื้องหลัง เพราะถ้าอยู่เบื้องหลังเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นคลุ ฉะนั้น สระที่เป็นลักษณะล้วนไม่มีพยัญชนะสังโยคและนี่อยู่เบื้องหลังอันนี้เรียกว่าละหุฉะนั้นจำไว้ แล้วตัวไหนจะเป็นเอ่อ ตัวไหนจะเป็นสังยุตสังยุตตสระเพราะอะไรก็มีอยู่สองตัว A กับ O เพราะว่าสองตัวเนี้ย A เนี่ยมาเกิดมาจาก อะไรฐานสองฐานคือสระสองตัวผสมกัน ก็คือ A อะไรผสมกับมันเอ่อให้ A อะไรผสมกันมาผสมกันแล้วเป็น A ได้ก็คือ R กับ B ผสมเป็น A ส่วน O ก็ R กับ U ผสมกันเป็น O ข้อที่หนึ่งมีใครผิดไหม ใครได้ใครได้ไม่เต็มบ้าง โอ้เยอะเลยฮะ
ลบสี่ครับ
ลบสี่เลยเหรอ
ใช่แล้ว
อืม
พะลุคือสระเสียงยาว
โอ้โหตายแล้ว ทะลุ
จำสระเสียงยาว
ตอบตามหลักการไป
ครับตามหลักการได้ครับ
ต่อมาข้อที่สอง อาเทศกับวิการต่างกันอย่างไร อาเทศมีอยู่ในทุกส่วนที่เราก็อธิบายว่าแต่ละส่วนที่ เขาแปลง อาเทศคือ แปลงเนี่ยเป็นอะไรถ้าอยู่ในอาเทศในสระก็คือแปลง สระให้เป็นพยัญชนะ ถ้าอยู่ในพยัญชนะก็แปลงพยัญชนะให้เป็นพยัญชนะซึ่งแตกต่างจากตัวเดิมถ้าอยู่ในนิหิตก็แปลงนิหิตให้เป็น พยัญชนะ ส่วนวิการวิการอยู่ในสระส่วนที่เท่านั้นคือใช้กับการแปลงสระให้เป็นสระเท่านั้นไม่อยู่ในที่อื่นเพราะว่าในพยัญชนะสนธิไม่เกี่ยวข้องกับ อะไร สระในนิหิตก็ไม่เกี่ยวข้องกับสระฉะนั้นมันต้องอยู่ในสระส่วนที่เท่านั้นก็คือแปลงให้ผิดจากเดิม คือให้ผิดจากวรรณะเดิม เช่นอะไร อิ กลายเป็นอะไร เอ อุกลายเป็นโออย่างเงี้ยเรียกว่าวิการให้ผิดจากวรรณะเดิมวรรณะเดิมคืออาอาเรียกว่าอวันโนอิอีเรียกว่าอิวันโนอูอูเรียกว่าอุวันโนนี่คือวรรณะเดิม จากนั้นถ้าข้ามไปอีกวรรณะหนึ่งเนี่ยนี่คือการทำวิการ แล้วก็สุกิโตมหีติ วิสาสะมาปาธิ นี่เป็นส่วนที่อะไร ตัดและต่ออย่างไร อันนี้มันก็เอาข้อความของ ปัญหาครั้งก่อนเนี่ย เอามาให้ทำดูเท่านั้นเอง บางคนมาเถียงกันวิสาสะมาปาธิมันมีกี่คำกันแน่ นับไปสี่ห้าหกคำ เยอะ มาดูตัวแรกก่อนสุกิโตมหีติ อันนี้ก็ เป็นอะไรเป็นโลปะสรันทิและทีฆะสระสุทธิ เราตัดเป็น สุกิโตอัมหิและอิติแล้วเอาสองตัวแรกก่อนคือระหว่างสุกิโตใช้คำว่าระหว่างถ้ามี การทำสองสุทธิก็ใช้คำว่าระหว่างระหว่างสุกิโตอัมหิ เราก็ดูสระทั้งสองมีรูปไม่เสมอกัน ก็ลบสระหลังก็ตอบเป็นสุกิโตหิอันนี้คือตอบตามหลักการที่อยู่ใน หนังสือสูตรสำเร็จบาลีไวยากรณ์ ถ้าไม่อยู่เขาจะไม่ได้ก็ตอบตามความเข้าใจตัวเองคือสระหน้าเป็นทีฆะสระหลังก็เป็น รัสสะ ก็ลบสระหลังหรือเป็นรัสสะแล้วอยู่อะไร อยู่หน้าพยัญชนะสังโยคตอบเกินไปหน่อยก็ได้ก็ลบสระหลังก็เป็นสุกิโตมหิติอย่างนี้ก็ได้ แล้วระหว่างสุกิโตม สุกิโตมระหว่างระหว่างสุกิโตมหิกับอิติ อันนี้ก็อธิบายไป กฎของทีฆะสระสนธิข้อที่หนึ่งก็จะบอกว่า เมื่อลบสระหลังแล้วให้ทีฆะสระหน้ามันจะใช้กับศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอิติ คืออิติไปอยู่คำไหนก็แล้วแต่มันใช้กฎเกณฑ์นี้ถ้าเกิดมีการทีฆะเมื่อไหร่ อ่าก็คือถ้าข้างหน้าเป็นลักษณะเนี่ยอิติที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันจะลบ แล้วก็เป็นทีฆะตัวข้างหน้า ทำให้มันเสียงยาวเช่นอะไรกริสามะบวกกับอิติ อะไรก็เป็นกริสามาติเนี่ย หรืออะไร กริสกริสามิบวกอิติก็เป็นกริสามิติ แต่นำไปอีกเรื่องหนึ่งแต่มาดูในเรื่องนี้คือเราก็ใช้กฎว่า เมื่อลบสระหลังแล้วก็ให้ทีฆะสระหน้าเพราะว่าเราก็ลบอิตัวนี้ทิ้งไป ก็ตอบเป็นสุขิโตมหิติ และตอบตามหลักการอย่างอื่นได้ไหม สระหน้าสระหน้าก็เป็นลักษณะสระหลังก็เป็นลักษณะลบสระหลังไปเลยเหมือนเรื่องแล้วก็ทีฆะสระหน้า นี้ก็ได้ โดนกินแต่แปลว่ากรรมการท่าน อ้าวไม่ได้นะ
สระหลังทีฆะ
เดี๋ยวกรรมการรู้นะกรรมการกินหนักเหมือนเดิม ต่อไปวิสาสมาปาธิอันนี้ก็แปลว่า ก็ตัดเป็นวิสาสะกับ อาปาธิ ก็ใช้ตามกฎของอาทินิกิตที่คือ นิกิตอยู่หน้า สระอยู่หลังการเทนีเป็น มะก็ตอบเป็นวิสาสมาปาธิ ถ้าเกิดข้างหลังเป็นทะก็บอกอาทิเป็นทะเพราะว่ากฎของอาทินิสุทธิคือข้อสุดท้ายของเขาอะคือนี่อยู่หน้าเขาสามารถอาทินิเป็นมะเป็นทะได้ โจทย์ให้อะไรมาคือเป็นมะก็อาทินิเป็นมะให้ทะมาก็อาทินิเป็นทะ ตามโจทย์ที่ให้มา เรามาดูข้อที่สามข้อที่สามเป็นข้อที่ยาว ได้สิบคะแนน วิภัตนามมีกี่ตัวอะไรบ้างก็มีสิบสี่ตัวใช่ไหมสิโยอังโยนาหิสนังสมาหิสนังสมิงสุ อันนี้เราจะได้กันหมด แล้วก็คำว่าภควันโตเนี่ยปริวัติอะไรได้บ้าง อันนี้คือปัญหาโลกแตกมากเลยเนี่ยท่องได้ทำไมไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ตกลงท่องได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ใช่ไหม อ่าท่องภควันตุไม่ได้ แต่แล้วภควันโตนะมีมันมีอยู่กี่คำอ่ะในแบบท่อง มีสามสุริยายพัฒก็มีปัทมาก็มีอารัปนะก็มีฉะนั้นถ้าตอบว่าตัวเดียว มันก็แปลว่ายังขาดอีกสองตัว ฉะนั้นไม่มีหนึ่งปัทมาพัฒ สุริยายพัฒดารัปนะฝ่ายจะเป็นพระหุจนะอะไรภควาภควันตาภควันโตภควันตังภควันตาไอ้ภควัน ตังภควันเตภควันโตแล้วอารัปนะอะไรภควะภควันตาภควันโตใช่ไหมมีอยู่สามมีอยู่สาม สติวิทยาศัพท์ ต่อมาสังขยาจัดนามไว้อย่างไร จากนั้นหนึ่งถึงสี่เป็นอะไร สรรพนาม ห้าถึงเก้าสิบแปดเป็นคุณนามตั้งแต่ตั้งแต่เก้าสิบเก้าขึ้นไปก็เป็นนามนาม บางคนอาจจะถึงโกดอะไรก็เก้าสิบเก้าขึ้นไปถึงโกด เสร็จแล้ว ตอบหมดจะเว้น ไว้อย่างหนึ่งคือปุรณสังขยาไม่ตอบกันมา ไม่ตอบปุรณสังขยา จะมีหลายท่านไม่ตอบปุรณสังขยา ฉะนั้นเขาไม่ได้ถามว่าในปกติสังขยาเขาถามว่าสังขยาฉะนั้นสังขยานี่คือ ต้องเหมารวมทั้งหมดทั้งปกติสังขยาและ ปุรณสังขยาด้วยฉะนั้นปุรณสังขยาก็เป็นคุณนามไม่มีตัวที่เป็นนามนามเลยเพราะใช้เป็นวิเศษณะเท่านั้น ต่อมาวิเศษณะสรรพนามแบ่งเป็นเท่าไหร่อะไรบ้าง วิเศษณะสรรพนามก็แบ่งเป็นสองคือนิยมกับอนิยมตะตุมะจะเป็นสรรพนามชนิดไหน ตะก็เป็นอะไรเป็นนิยมวิเศษณะสรรพนามส่วนตุมะ เป็นปุริสสรรพนาม ก็คืออมท่านตะตุมะอมหะเนี่ยเป็นปุริสสรรพนาม แล้วก็ โตปัจจัยกับตถาปัจจัยที่อยู่ท้ายนามเล่มนามเป็นเครื่องหมายพัดอะไร โตปัจจัยก็เป็นได้สองวิภัตก็คือ ตติยากับปัญจมีมันเป็นตติยาแปลว่าอะไรข้าง ทำเป็นปัญจมีก็แปลว่าแต่ ส่วนตถาปัจจัยเป็นวิภัตอะไรเป็นสัตตมีภัต เป็นอ่าเป็นเครื่องหมายสัตตมีภัต หรือว่าข้างหน้าอาจจะมีปัจจัยแท้นามตัวอื่นโผล่มาอีกก็ได้ ต่อมาในขยะแบ่งธาตุเราเป็นกี่ชนิดอะไรบ้างธาตุถ้าถ้าเป็นคำกลางๆก่อนรวมๆก่อนมันก็เป็นสองอย่างคือสกรรมธาตุกับ อกรรมธาตุ แต่ว่ากรรมธาตุกับอกรรมธาตุเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเป็นได้กี่วาจกสกรรมธาตุก็เป็นได้เท่าไหร่ สี่วาจกยกเว้นภาวะ ยกเว้นภาวะเท่านั้นคือเป็นกัดกรรมเหตุกัดเหตุกรรมยกเว้นภาวะส่วนกรรมธาตุก็เป็นที่สาม คือ กัด แล้วก็อะไร อภาวะกับเหตุกัด ไม่มีกรรมนะ กัตตุวาจกภาวะวาจกและเหตุกัตตุวาจก อ่าแล้วก็มาว่า พินที่กับพิชิแปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าต่อยแล้วหรือทำลายแล้วฉะนั้นมันเอียนชตนีต้องมีคำว่าแล้วด้วย ส่วนพิชิตนี้แปลว่าอะไร แตกแล้วมันลงปัจจัยอะไรพินที่ลงอะไรปัจจัย ลงอาปัจจัยในหมวด ลุตธาตุส่วนพิชิลงยาปัจจัยในหมวดทิวธาตุ มีใครข้อนี้ผิดไหม หรือว่า ผิด ผิดตรงนี้แต่มันอาจจะซ่อนข้อที่ผิดไว้ ลึกไปนิดหน่อยหนึ่งเลยไม่กล้าให้ให้ดูใหม่
เดียว
ต่อมาข้อที่ ห้า ปัจจัยนามกิจแบ่งเป็นกี่พวก และใช้ต่างกันอย่างไร ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนามกิจหรือกริยากิจมันก็แบ่งเป็นสามพวกเหมือนกันสามพวกเท่ากันแต่ว่ามันอาจจะใช้ปัจจัยคนละชุด อ่าอย่างนามกิจอ่าแล้วก็จะเป็นสามพวกคืออะไรกิตปัจจัย นี่คืออ่าใช้สำหรับประกอบกับศัพท์ที่เป็นกัตตุรูปอย่างเดียวคือปัจจัยของหมวดนี้มันมีอยู่ห้าตัวใช่ไหมกริดีนวุตูรูใช่ไหม คือในรูปวิเคราะห์จะเป็นกัตตุวัตถุอย่างเดียว แล้วก็กิตปัจจัยสำหรับประกอบกับศัพท์ที่เป็นกรรมรูปและภาวรูป ปัจจัยของหมวดนี้ก็มีสองตัวคือ ขานิยะ ในรูปวิเคราะห์อาจจะเป็นกรรมวัจจุ และภาววัจจุ แต่ภาวะจกเราเห็นน้อย ส่วนหมวดสุดท้ายคือกิตะกิตปัจจัยคืออะไรอะอินะตะเวติตุงยุ อันนี้ก็ ใช้ประกอบได้กับศัพท์แม้ทั้งสามเหล่าคือในวิเคราะห์จะเป็น กัตตุวจกก็ได้กัมมวจกก็ได้ภาววจกก็ได้เป็นต้น เราไม่ไม่ได้ถามกริยากิจนะไม่ต้องตอบกริยากิจมาว่าอันตะตะวันตุตาวี ใช้ บอกการนู่นการนี้วันจุนั้นวันจุนี้อันนั้นอันนี้คนละเรื่อง อันนี้นามกิจหัวข้อเป็นนามกิจไม่ได้เป็นกริยากิจ แล้วก็ชานะลาพิโนภิกขู อ่าภิกษุหลายผู้ได้ซึ่งฌานโดยปกติ นี่ลงปัจจัยอะไรเป็นรูปสัตนะอะไร เห็นข้างท้าย อ่าคือถ้ามันไม่เป็นพระวจนะมันเป็นเอกะมันก็เป็นลาภีลาภีมันจะดูชัดเจนอยู่แล้ว พอมีคำว่าโนมาอีกคนที่ท่องมาว่าแปลงยุเป็นอนะแปลงยุเป็นอนะ เดี๋ยวตอบเป็นยุปัจจัยทันทีแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่า อ่าการที่เป็นโนเนี่ยใช่ไหม มันก็แปลว่ามันต้องแจก บางบางอันอาจจะเป็นแจกอย่างสิทธิ ก็ได้ ถ้าเป็นยุปัจจัยจริงๆอ่ะมันจะมีสระวางไว้หน้ามันอีกตัวหรอกมันไม่ค่อยมีสระวางไว้หน้ามันอีกตัวนึงที่อีกตัวนี้ฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่ยุปัจจัยตัวนี้คือนีปัจจัย นีปัจจัย เราก็ตั้งวิเคราะห์ได้สองอย่างจะตั้งวิเคราะห์เป็นกัตตุรูปกัตตุสนะก็ได้หรือกัตตุรูปลงในตังศิละก็ได้หรือใคร จะตั้งได้อีกอย่างคือสมารูปก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ตั้งอย่างเดียว ฉะนั้นที่ลงนีปัจจัยเป็นกัตตุรูปกัตตุสนะก็คือ ชานังใช่ไหมเอาตัวนี้เป็นชานังแล้วก็กิยาก็คืออักขยะเป็นกัตตุวจกละพันติติก็เป็น ชานะลาพิโนภิกขู ภิกษุทั้งหลายใดย่อมได้ซึ่งฌานเห็นนั้นภิกษุทั้งหลายนั้นชื่อว่าผู้ได้ซึ่งฌานอันนี้ก็ แต่ถ้าเป็นนีปัจจัยต่อจากนี้ก็ได้ หรือบอกว่า เป็นกัตตุรูปกัตตุรูปก็เป็นกัตตุวจกนะแล้วก็ลงแนวแห่งปัสสิละ ก็คือมีสีเลนะในรูปวิเคราะห์ เวลาตั้งรูปวิเคราะห์ก็เอาข้างบนมาเหมือนเดิม แต่ว่าเรา อิติเราไม่วางไม่ไม่ลงกับละพันติ เราก็จะบอกไปเอาสีเลนะมาขั้นแล้วก็บอกอิติแทนก็เป็นสีเลนะติคือชานังละพันติสีเลนะติชานะ ลาพิโนภิกขูภิกษุทั้งหลายใดย่อมได้ซึ่งฌานโดยปกติเห็นนะภิกษุทั้งหลายนั้นชื่อว่าผู้ฌานผู้ได้ซึ่งฌานโดยปกติ แล้วก็ภิกขาตระกาโลอันนี้แปลว่าอะไรการเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษาฉะนั้นเห็น ถ้ามันคือปัจจัยในหมวดกิตกิจปัจจัย แล้วมีสถานที่หรือเวลาเป็นอัญญบทเนี่ยให้มองว่ามันเป็นอธิกรณสนะเป็นดับแรก แล้วนี่แล้วก็แปลเป็นอธิกรณสนะด้วยคือแปลว่าการเป็นที่เที่ยวไป ส่วนภิกขานี่แปลว่าเพื่อฉะนั้น นามตัวนี้แปลว่าเพื่อในรูปวิเคราะห์ก็ต้องเป็นอะไร ภิกขายะ แล้วก็จรติใครจะเป็นจรันติก็ได้ อาจจะเป็นภิกษุหลายรูปหรือภิกษุรูปเดียวก็ได้
จรัติ
อนุภิกษุจรติย่อมเทียบไปภิกขายะเพื่อภิกษาอิทธาฐาเนในที่นี้อิติเหตุนั้นโสกาโลไม่ใช่ ในการนี้นะอันว่าภิกษุหลายอันว่าภิกษุย่อมเทียบไปเพื่อภิกษาในการนี้ในการนะ อ่าเหตุนั้นการนี้ชื่อว่าการเป็นเทียบไปเพื่อภิกษา และเราดูตัวมันคือจรธาตุ มีการตีฆะอ่ะเป็นอาและที่เหลือไม่ใช่เอทำอะไรอันนี้คือลงนักปัจจัยเป็นกัตรูปอธิกรรมสัตนะ แล้วก็ตุลโภสกาโล อันนี้ถ้าเราเคยดูเรื่องขาปัจจัยมาเราก็จะบอกได้เลยว่ามันคือขาปัจจัยนะ ถ้าเกิดมันคือขาปัจจัยมันก็ต้องเป็นกรรมรูปกรรมสัตนะเท่านั้นแทนรูปเขาต้องเป็นกรรมวจก จะเลือกอะไรดีจะเลือกอักขยะหรือ กริยากิจที่เป็นตภาพปัจจัยได้หมด ฉะนั้น ทุกในรูปข้อต้องเป็นทุกเขนะเป็นแบบแรกนี่ทุกเขนะตัวนี้ มันจะเป็นทุกแล้วต้องเป็นทุก ทุกเขนะรับปฏิติ ทุลภู ถ้าใครไม่แปลงยากคำศัพท์เป็นพระพระเราข้างล่างก็ได้คือละพิยตีติก็ได้หรือละ ละพิยเตติหรือใช้ตภะก็ได้ตภะแต่ว่าตภะมันยุ่งยากหน่อยนึงคือมันต้องประกอบลิงให้ตรงกับอัญญบท นะถ้าอัญญบทเป็นปุงลิงก็เป็นละพิตโพติถ้าอัญญบทเป็นจีลิงก็เป็นละพิตภาติถ้าอัญญบทเป็นละปุงอ่ะ ละพิอะไร ละพิ ตับพันติ ก็คือลบอิแล้วก็ที่นี่เป็นเป็นเป็นหน้า ต่อมาก็ข้อที่หก อะไรชื่อว่ากรรมทาริสมัติมีเท่าไหร่อะไรบ้าง อะไรชื่อว่ากรรมทาริสมัตินี่น่าจะถามหลายหลายหลายรอบแล้วนะ อะไร นามศัพท์
จับ
สองบท
สองบท ขึ้นไป
ขึ้นไปถ้าย่อแค่บทเดียวกันก็นึกถึงสมาธิอย่างเดียวเนี่ยไม่ไม่ถึงกรรมทาริสมาธิเลย เออ
เป็นนาประสั ก็วจนะ
ฉะนั้นมันจะมันจะไม่มีคำว่าขึ้นไปมันจะมีคำว่าขึ้นไป นามศัพท์สองบทมีวิภัตติและวจนะเป็นอย่างเดียวกันบทหนึ่งเป็นประธานคือเป็นนามนามบทหนึ่งเป็นวิเศษณะคือเป็นนามหรือเป็นคุณนามสองบทมีบทหนึ่งเป็นประธานถ้าย่อข้างบทเดียวกันชื่อว่ากรรมทาริสมาสก็มีอยู่หกแล้วก็เขียนมาให้หมดวิเศษณะบทวิเศษณุตระบทวิเศษณุปบทวิเศษณุปบทแล้วสัมภวนะบท แล้วก็อวธารณะบท แล้วก็ พระสดาผู้อันหมู่แห่งภิกษุ แวดล้อมแล้ว เป็นใครประยุกต์ใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย
ยุคจนไม่เหลือเขาเดิมแล้ว
นะ ผู้อันภิกษุผู้อันหมู่แห่งภิกษุก็แปลว่า อันตัวเนี้ยเป็นตยาตัปปุริสมาสต้องวิเคราะห์หลังสุดต้องหมู่แห่งภิกษุวิเคราะห์ก่อน ก็เป็นอะไร ภิกขุนังสังโฆภิกขุสังโฆเนี่ยก็เป็นชอตับ ใช่ไหมชอตับทำไมเป็นพระวจนะเมื่อคืนเคยบอกไปแล้วว่า แห่งที่เข้ากับ ตัวที่เป็นสังฆะคณะหรือกองหรือสังขยาร้อยขึ้นไป จันจีต้องแต่งเป็นพระหุก็เป็นภิกขุนังสังโฆภิกขุสังโฆ แต่เราตรงนี้ดึงมา ตรงนี้มันต้องแปลว่าผู้อันหมู่ฉะนั้นตรงนี้แปลว่าอันคือเป็นตยพัฒน์เพราะว่าปริวุตโตเนี่ยเป็นตาปัจจัยไม่รู้เป็นกรรมจบมารับตัวนมิตาได้ฉะนั้นตัวนี้ก็ดึงมาเป็นเอกนะเหมือนภิกขุสังโฆก็เป็น ภิกขุสังเคนะปริวุตโตก็เป็นภิกขุสังฆะปริวุตโต สถา อาตวสิตาผู้อันหมู่แห่งภิกษุแวดล้อมแล้วชื่อว่าภิกขุสังฆะปริวุตโต ตัวย่อคือตอตับ ราตอบเดี๋ยวก็เป็นตติยาตับปุริสมามีจัตถีตับปุริสมาเป็นท้องหรือเป็นภายใน แล้วก็บุรุษผู้กลัวแล้วแต่ภายใหญ่ กลัวแล้วแต่ฉะนั้นตรงนี้ก็แปลว่าแต่ก็เป็นปัญจมีตับ ออกตนีพัดได้คือเป็นเป็นเป็นตับปุริสมา แล้วภายใหญ่ภายใหญ่ใหญ่อยู่หน้าใหญ่เป็นวิสนะนามอยู่หลังก็เป็นวิสนะ ก็คือการวัดสมาธิที่มีวิสนะอยู่หน้า ฉะนั้นก็ตั้งวิเคราะห์ภายใหญ่ก่อนภายใหญ่ตั้งวิเคราะห์ว่าไง มหันตังพยังก็เป็นมหาพยัง แล้วอันนี้แปลว่า แต่ก็ดึงมาเป็น มหาพยสมาพยมหาพยาได้หมดแหละชอบตัวไหน นี่ไม่ใช่แล้ว นี่ มหาพยสมาปิโต แล้วก็ ก็เป็น มหาพยปิโต อนุภัยใหญ่ แล้วก็ แล้วก็เอาตัวนี้มาเพราะเราแปลว่าแต่ก็ มหาพยสมาหรือยมหาก็ได้แล้วปีโตโดยมหาพยปีโตปริโส อนุบุรุษผู้กลัวแล้วแต่ภัยใหญ่ชื่อว่ามหาพย ปีโต ก็เป็นปัญจมีตับปุริสมามีวิสนะบุรุษกัมมะสมาเป็นท้อง แล้วข้อสุดท้ายนี่กับปัจจัยในมีในตทิศไหนบ้างและใช้ต่างกันอย่างไรก็มีใน เกียรติทิศ สองคือ
ต้องตัดอะไร กับกัดยา
โคต ตะตัทิศกับตรัตยาทิตทิศ แล้วใช้ต่างกันอย่างไร นี่กับปัจจัยในโคตตะตัทิศใช้แทนอะไร
ปัญจศาสตร์
ใช้แทนปัจจัยศัพท์ ส่วนนี้กับปัจจัยในตรัตยาทิศใช้แทนอะไร ใช้แทน ศัพท์ทั่วไป แล้วก็มาดูวิเคราะห์ นี่ภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ที่โคนต้นไม้มันต้องประยุกต์ใช้ได้คือนิกปัจจัยในตรัตยาทิศ ต้องมีคำว่า ลุกขมูลี วะ สันติติแล้วก็เป็น ลุกะมุนิกาภิกขุ อันว่าภิกษุทั้งหลายเราใด ยังอยู่ที่ โคนแห่งต้นไม้แล้วก็เหตุนั้นภิกษุทั้งหลายที่ว่าอยู่ที่โคนแห่งต้นไม้ เราสามารถตั้งอย่างอื่นได้ไหม ฮะ ตั้งยังไง นอน นี่ไง เกิด นะ ก็แล้วแต่ละกันคือถ้าถ้าถ้า
เกิดบนต้นไม้ นอกจาก
ถ้าไม่มีที่ไปจริงๆอ่ะ อ่าเราก็ต้องตั้งอย่างอื่น อาจจะอ่าอะไรอะไรดี นอน
พิสูจน์
หรือตาย
พิสูจน์ตายบนต้นไม้
ตายบนที่โคนต้นไม้ อันนี้มันควรใช้คำว่าอ่า ย่อมอยู่ดีอยู่แล้วคือ ภิกษุทั้งหลายเราก็อยู่ที่โคนแห่งต้นไม้เห็นนั้นตอนนั้นชื่อว่าอยู่ที่โคนต้นไม้เนี่ยถูกต้องดีที่สุดแล้ว จากนั้นก็ลงนิกับปัจจัยในตรัตยาเทระทิศต่อมาข้อที่จตุโถ ภาโคคือ ภาคที่สี่ นี่ลงอะไรปัจจัย ลงอะไรปัจจัย ถ้าปัจจัยในไหน ปุรณะตัทิ นี่ เราก็จำเราวิเคราะห์มาคืออะไร ถ้าต้องแต่งเป็น อะไรพิเต็มแห่งเดรัจฉีพักคืออะไร จตุนัง มันใช้แทนอะไร ปุรณะก็เป็นปุรโนก็จะเป็น นะนี่จตุนังปุรโนจตุโถภาโคนี่ ภาคไม่ได้เป็นภาคทั้งหลายสี่ชื่อว่าภาคที่สี่ และสุดท้าย สุดท้าย อันนี้ลงอะไรปัจจัยภาระยัง ลงระยะปัจจัยในภาวะทิศแต่ว่ามันมองได้สองอย่างนะ อ่าบางคนบอกว่า ความเป็นแห่งกำลัง หรือความเป็นแห่งคนพาล จากนั้นตัวนี้จะเอาไปอะไร ความเป็นแห่งคนพาลจะดีกว่าก็เป็น ภารสะภาโวภาระยังความเป็นแห่งคนพาลชื่อว่าภาระยะ อืมดังนั้นเจ็ดข้อของเราก็แค่นี้ ก็โอเคอยู่นะไวยากรณ์เรายังได้เกินสองให้มามาเยอะ ทำตรงกราฟิกหนึ่งหนึ่งศัพท์สองศัพท์สามศัพท์โอเคอยู่ ไวยากรณ์เป็นที่พึ่งของเราได้ก็คือ มันจะได้ซ่อมวิชาอื่นด้วย